ว้า วันนี้ลุงจะพาทุกคนเข้าสู่โลกเวทมนต์สไตล์ไทยกันหน่อยละไหม <laughs> เพื่อมาพับกบ นกกาสา หรือพูดอีกทีก็คือนกกาสักกักกักกากละจากาสัตว์ที่เป็นสัตว์นะ ไม่ใช่พืชสมุนไพร <laughs> เนี่ยนะ สัตว์วิเศษประเภทนก สายพันธุ์ไทยแท้ แต่อิทธิฤทธิ์ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจุ <laughs> ทรงคล้ายอีกา แต่ตัวโปร่งใสแบบมองทะลุผ่านไปได้ เหมือนมองผีอ่ะวายว่ากันว่าคนที่มีวาสนากับมันเท่านั้น ถึงจะมองเห็นตัวมันได้อ่ะว้า feel เดียวกับตัวเทรสโตรในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเนาะ <laughs> แอบหลอนนะเนี่ย เชื่อกันอีกว่าใครได้เป็นเจ้าของจะทำให้มีอิทธิฤทธิ์ล่องหน หายตัวได้ด้วยแหละตาเอง เป็นไง อยากได้มาเลี้ยงกันบ้างปะมาคอมเมนต์เมาส์มอยลอยอังคารกันหน่อยนะจ๊ะ <laughs> เสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่แบบฟรีสไตล์กันด้วยละเด้อลุงไปหาวาสนาก่อนนะเพื่อจะเจอมันมั่ง อยากหายตัวได้ <laughs> บายละจ้า